มาละพี่น้อง มากันให้กินกันเสร็จแล้ว ง่ายๆดูนั่งนั่งหัวเข่าแล้ว ทรงผมก็ไว้รุ่นจุน ตัดเองต่างหาก น่ากินไหม ไอ้ที่แดงๆนี่ไม่ใช่พริกนะนี่มะเขือเทศนะนี่ พริกสามเม็ดนี่ กุ้งโอ้ย ประหยัดกิน ผัก มา ตั้งแต่ป่วยมานี่ไม่ค่อยได้ลงมาวันนี้จัดเต็มเต็ม ไม่เผ็ดดอกพริกแค่สามเม็ด ซึ่งขนมจีนก็เหนียวเหนียว กินมือเลยเด็ก กินช้อนมัน กินแบบบ้านเองเนาะ อืม แค่ถึงปลาร้าก็ถึงปลาร้าก็เฉลยก็พอละ ใครหิวก็ทำกินเอา อืม อืม ก็เทศปลูกเองหวานหวาน กินเสร็จไปทำกับข้าวให้ผัว ยังไม่ลงเรียนเลยตอนนี้ หืม เอาน้ำก่อน อืม ใครหิวก็ทำเอาเด้อแซ่บจนอร่อยดีแท้ ผักหลายๆครับ หืม ปลูกผักไว้ว่าจะได้กินโอ้ย จะได้แบ่งไปเก็บไปหมู่ให้หมู่ให้เพื่อนกิน ขโมยชกเบิด จากประเทศไหนไปเอาเลย ทิ้งไว้ให้ตาต่อ เราจะไปขุดเออถอน รากผักชีมาไว้ในช่องแข็งอ่ะ ไม่ไหวไม่ไหว อยู่ไหนก็หาของ เครียดไปก็เอาคืนไม่ได้เนาะเครียดแม่มดอก อย่าว่าซกมกเด้ออยู่บ้านก็กินอย่างนี้แหละกินมือ ไม่ต้องใส่มันดอกถุงยงถุงยาง อืมถุงยางว่ะล่ะถุงมือ พูดผิด โอ้ยพริกสามเม็ดก็คือเผ็ดจน ไม่ได้กินพริกนานแล้วล่ะ หืม กินมากก็ไม่อ้วนดอก ไม่ชอบกินของหวานไม่ชอบกินพวกเป็นมัน ชอบกินปลาร้าพวกนี้ ถ้ามีชะอมมีสะตอ มีไอ้ปูดองนะโอ้ยก็จะแซ่บก็จะอร่อยละ หอยก็ไม่มี อ่ะ อืม แปดนาทีกว่าแล้ว แค่นี้ก่อนเด้อเพื่อนๆเดี๋ยวจะมากินให้ดูใหม่เดี๋ยว มี อะไรเดี๋ยวจะ มาทำให้ดูอีก มันไม่มีคนถือกล้องไม่มีขาตั้งกล้องมันเลย ถือลำบาก ทำคนเดียว ผัวไปโรงเรียนจ้ะบัดดีจ้าทุกๆคน